วันนี้เวลา 8:52 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระสงฆ์และคณะบุคคลต่างๆ เฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาวฉัตรประอรนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราประธานจัดงานฉลองสมณศักดิ์พระราชสิริวชิระเวที วัดโพนงาม อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานำคณะกรรมการจัดงานฉลองสมณศักดิ์พระราชสิริวชิระเวที เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ธรรมยุตรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดโพนงาม อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานต่างๆ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ในโอกาสนี้ พระราชสิริวชิระเวที เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ธรรมยุตรักษาการเจ้าอาวาสวัดโพนงาม อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราและพระพิสารประชานาถวิทยากร ค่ายพุทธบุตร เจ้าอาวาสวัดสุทธาราม เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร เข้าเฝ้า ถวายพระพุทธรูปด้วย นายกฤษ จันทโนทก กรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการร่วมกิจกรรมในงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวสุขสิริอภิญญานุวัฒน์ประธานกรรมการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย หรือ Exim Bank นำคณะผู้บริหารพร้อมด้วยพนักงาน และลูกค้าของธนาคาร เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดงานครบ 30 ปี ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย เพื่อสมทบสิริราชมูลนิธิ นายพิเชษฐ์ สิทธิอำนวย นายกสมาคม บริษัทหลักทรัพย์ไทย นำคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ฟุตบอลสิงห์โบรกเกอร์คัพ ประจำปี 2567 และคณะกรรมการจัดการแข่งขันโบรกเกอร์แบดมินตันแชมเปี้ยนชิพ 2025 ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขันดังกล่าวทั้งสองรายการโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาววิลาวัณย์ วรรณดุรงค์วรรณ กรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายกฤษ จันทโนทก กรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา พลตรีหญิงสิริจันทร์งาทอง ประธานชมรมพยาบาลสี่เหล่าประจำปี 2567 และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากการจัดกิจกรรมชกมวยไทยการกุศล ชมรมพยาบาลสี่เหล่า ในรายการลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซูเปอร์แชมป์เพื่อสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวอุศนีมหากิจสิริ ประธานกรรมการบริษัท KFU จำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัท KFU จำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจำหน่ายโดนัทหน้าพระราชทาน และพายต้นแบบหน้าพระราชทาน รวมทุกสาขาตลอดเดือนเมษายน 2567 เพื่อสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา นายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์หัวหน้าหมู่วัว วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 60 นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายสาธิต ลีวัฒนาโชตินันท์ นายกเทศมนตรีตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา นำคณะผู้บริหารพร้อมด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ชมรมจักรยานไทยแองเจิลไซคลิงเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขันจักรยานเสือหมอบหญิง และจักรยานเสือภูเขาหญิง ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเกียรติภูมิภักดิ์ รองอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นำคณะผู้บริหารสถาบัน พร้อมด้วยผู้ชนะเลิศการประกวดนาฏศิลป์ดนตรีคีตศิลป์แห่งชาติ ครั้งที่ 8 ประจำปี 2567 ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการประกวด ในโอกาสนี้ผู้แทนผู้ชนะการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นำผู้บริหารและที่ปรึกษาสมาคมเรียงแก้วและกิจกรรมนันทนาการ พร้อมด้วยผู้ได้รับรางวัลการแข่งขันกีฬาเรียงแก้ว Sport Stacking ระดับชาติ ระดับนานาชาติ ระดับโลก และผู้แทนผู้บริหารสถานศึกษา เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากค่าสมัครการแข่งขัน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้เด็กหญิงพิชยธิดา สมศรี นักกีฬาสแต็กผู้ได้รับรางวัลการแข่งขันกีฬาสแต็กระดับโลก ที่สาธารณรัฐสิงคโปร์ ปี 2566 ในรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแก้วสแต็กชุดพิเศษด้วย พันเอกหญิงท่านผู้หญิงจิตราวดีจุลานนท์ประธานกรรมการอำนวยการร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยนำคณะภริยาองคมนตรี พร้อมด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการออกร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย